รายการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นมาไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีสมาชิกของ Dream SMP ผมเนี่ยได้ใส่ลิงก์ของ YouTube Channel และ Twitch Channel ของแต่ละคนไว้ด้านล่างแล้ว ดังนั้นถ้าใครสะดวกก็อย่าลืมไปสนับสนุนพวกเขากันนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็ตอนนี้เรามาอยู่กับตอนที่ 2 ของสรุปเนื้อเรื่อง Dream SMP กันแล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยที่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลย เพราะว่าเดิมทีเป็นช่วงปิดเทอมเนาะแล้วก็มีเวลาตัดคลิป มีเวลาทำคลิป มีเวลาอัดเสียง แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดเทอมด้วย แล้วก็ผมเพิ่งย้ายโรงเรียนแล้วก็ย้ายที่อยู่ด้วย ก็เลยจะแบบยุ่งๆนิดนึง แล้วก็ตอนนี้ก็คือแบบหาเวลามาทำได้แล้วครับ ก็เลยขอโทษนิดหน่อยแล้วกันที่ช้าไปหน่อยครับ โอเคครับ งั้นเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ บนยอดหอคอยอันสูงตระหง่ามีชายสองคนกำลังคุยกันเรื่องของประเทศของตนครับ Wilbur ประธานาธิบดีแห่งประเทศเลแมนเบิร์กกำลังรู้สึกว่าอำนาจของตนเนี่ยที่ตนเป็นคนสร้างไม่ใช่ประชาชนเป็นคนเลือกเนี่ยกำลังอ่อนแอลงครับ เผื่อใครงงนะครับ จากตอนที่แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่า Wilbur เนี่ยเลือกตนเองขึ้นเป็นประธานาธิบดี ประชาชนไม่ได้เป็นคนเลือกนะครับ Wilbur รู้สึกว่าอำนาจของตนเนี่ยกำลังน้อยลง ไม่มีประชาชนฟังเสียงเขากำลังปรึกษาหารือกับ tommyinnit รองประธานาธิบดี และเขาก็ได้วางแผนสุดเจ้าเล่ห์ครับ โดยจะประกาศว่ามีการเลือกตั้ง แล้วก็จะปิดลับทันทีทำให้จะมีแต่พรรคของเขาเข้า แล้วก็การันตีว่าจะได้ตำแหน่งอย่างแน่นอนครับ Quackity นะครับ สมาชิกใหม่ในเซิร์ฟเวอร์ที่เคยรู้จักกับทอมมี่อยู่แล้วเนี่ย ก็บอกว่าอยากเข้าร่วมเลแมนเบิร์กด้วยครับ แต่เนื่องจากเขาเนี่ยไม่ใช่คนยุโรป Wilbur กับทอมมี่เลยไม่อนุญาตให้เข้าร่วมนะครับ เดิมทีเนี่ยเลแมนเบิร์กเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา ด้วยความที่แบบคนอเมริกันในเซิร์ฟเยอะ แล้วเขาก็เลยเหมือนทำขึ้นมาเพื่อเป็นจุดยืนให้คนยุโรปเนี่ยครับ และด้วยความที่ Quackity เนี่ยไม่ใช่คนยุโรปก็เลย ไม่ถูกอนุญาตให้เข้าร่วมนะครับ แต่ Quackity เนี่ยก็ได้ไปได้ยินเรื่องที่ทอมมี่กับ Wilbur คุยกันครับ เขาก็เลยคิดจะเข้าร่วมการเลือกตั้งด้วยครับ Wilbur เนี่ยที่ยังไม่ได้เซ็นเอกสารลงนามรายชื่อพรรคการเมืองเนี่ยว่าจะปิดรับสมัครแล้วเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนอกจากจะให้ Quackity เนี่ยลงเลือกตั้งด้วยนะครับ Quackity เดิมทีที่ถูกกีดกันจากเมืองเนี่ยได้รู้สึกว่าการจำกัดชนชาติของประเทศเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องถูกแก้ไขครับ และเพื่อแสดงถึงความไม่จำกัดในด้านสิทธิต่างๆเนี่ยเขาเลยได้เชิญจอร์จ นอตฟาวหนึ่งใน Dream Team มาเป็นรองผู้นำพรรคนะครับ โดยพรรคของ Quackity เนี่ยใช้ชื่อว่า Swag 2020 ครับ ในเวลาต่อมานะครับฟันดี้เนี่ยก็ได้ตั้งพรรคของตนเองครับ โดยใช้ชื่อว่า Coconut 2020 ครับ โดยมีรองผู้นำพรรคเป็นนิฮาชูนะครับ หรือเราจะเรียกสั้นๆในกรณีนี้ว่านิกกี้นะครับ เป็นผู้หญิงคนที่2ของเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ นิกกี้เนี่ยเข้าร่วมช่วงหลังจบสงครามหมาดๆนะครับ สงครามซีซั่นแรกครับ ก็ เขาเรียกอะไรเป็นเพื่อนสนิทของวิลเบอร์ด้วยเหมือนกันครับ ทั้งนิกกี้ฟันดี้และควากิตี้เนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญมากๆในภาคนี้และภาคต่อไปนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ยมีพรรคหลายพรรคเข้าร่วมการเลือกตั้งนะครับวิลเบอร์และทอมมี่เนี่ยแทนที่เดิมทีเนี่ยจะปิดให้มีแต่พรรคตนเองให้แบบที่สามารถเลือกได้เนี่ยก็เลยต้องคิดแผนใหม่ครับที่จะการันตีที่นั่งในสภาของพวกเขานะครับ โดยการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่แค่เป็นโหวตของคนในเมืองครับแต่จะเป็นโหวตของผู้ชมด้วยวิลเบอร์กับทอมมี่เนี่ยเลยได้ขอให้ Jschlatt ยูทูบเบอร์คนหนึ่งนะครับมาช่วยโปรโมทให้นะ ให้แบบช่วยโปรโมทให้หน่อยประมาณนี้ครับ Jschlatt เนี่ยเป็นเหมือน content creator สายฮานะครับโดยคอนเทนต์ของเขาเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกนะแต่มันจะเป็นแบบตลก เขาเรียกว่าตลกแบบ dark joke ครับมันจะไม่ใช่ตลกแบบขำปกติ เดิมทีเนี่ย Jschlatt ก็เคยเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์มาก่อนแล้วนะครับแต่ได้ถูกแบนออกไปโดย Dream ครับเนื่องจากแฟนคลับของ Dream เนี่ยเป็นแบบแฟนคลับของ Dream เขาชอบใช้ Twitter กันใช่ไหมครับ ก็ แบบ Jschlatt เนี่ยโดนเขาเรียกอะไร โดนลุมประชาลงทัณฑ์เหรอโดนลุมแบนใน Twitter บ่อยมากแต่ก็เป็นคนที่คือปกติเวลาเราโดน cancel ใน Twitter เนี่ยเราจะแบบจบอาชีพทำอาชีพในฐานะยูทูบเบอร์ต่อไม่ได้แต่ Jschlatt เป็นหนึ่งในคนที่แบบโดนกี่ทีก็ยังรอดมานะครับ ก็เลยแบบแฟนคลับ Dream ไม่ค่อยถูกแล้วแบบขอร้องให้ Dream แบนเข้าไป Dream ก็แบบไม่มีทางเลือกก็ต้องแบนเข้าไปในตอนแรกก่อนครับ แต่ก็ตอนนี้เขา จะกลับมาในฐานะผู้โปรโมทนั่นเองครับ เราไปลองดูตัวอย่างคลิปสั้นๆของเขากันดีกว่าครับ
Oh, I'm gonna get some princess pussy after this. Who are you?
We have traveled far. Ah!
State your name and your business.
Kill him. Oh my God. Oh.
The fuck? Fuck do you want, bro? We just got three men. That's all we got. You look gay anyways. <laughs> The fuck are you doing? Listen, you tell me that's not enough of a prize right there? Oh, he's got it. Oh my God, that was hot.
I thought we were gonna fight for a princess.
This is getting super gay. This is getting so gay. No one here's fucking, right? Everyone knows that?
Knock it till you try.
This is what happens when you get people off Craigslist. I love it. Yo, King, I can't fucking see.
วิลเบอร์นะครับก็ได้ไปเจรจากับ Dream เนี่ยจนทำให้ Dream เนี่ย whitelist หรือก็คืออนุญาตให้ Jschlatt เข้าเซิร์ฟได้อีกครั้งนะครับแต่เมื่อ Jschlatt เข้ามาจริงๆเนี่ยเขาก็ได้ตั้งพรรคของตนเองขึ้นมาครับแล้วก็เทวิลเบอร์ แล้วก็ควากิตี้เนี่ยที่ดูก็รู้ว่าตนไม่มีทางแบบชนะเสือใหญ่2ตัวแบบวิลเบอร์กับ Jschlatt ได้เนี่ย ก็เลยใช้หลักการตาม คำคมของรัสเซียครับใครเคยได้ยินคำคมอันนี้บ้าง ถ้าเราเอาชนะศัตรูไม่ได้ให้เข้าร่วมกับศัตรู และนั่นคือสิ่งที่ควากิตี้ทำครับควากิตี้ได้เข้าร่วมพรรคกับ Jschlatt และขอให้ตนได้ที่นั่งรองประธาน ส่วนวิลเบอร์เนี่ยที่ทะนงในศักดิ์ศรีของตนและเชื่อว่าทั้งสองคนนี้ต่อให้รวมกันก็ยังไม่มีทางชนะเขาได้อยู่ดีเพราะเขาคือบิดาผู้ก่อตั้งและยังไงผู้คนกับผู้ชมก็จะเลือกเขาอยู่แล้ว หรือนั่นคือสิ่งที่เขาเชื่อนั่นเองครับ เพราะจากผลการโหวตเนี่ย Coconut 2020 เนี่ยได้ไปทั้งหมด 9% ของโหวตทั้งหมดนะครับ Jschlatt 2020 เนี่ยได้ไป 16% ของโหวตทั้งหมดครับ Swag 2020 ได้ไป 30% ของทั้งหมดครับ และ POC 2020 เนี่ยอันนี้เป็นชื่อพรรคของ Wilbur นะครับ ผมลืมบอก ได้ไปทั้งหมด 45% ครับ ซึ่งจะเห็นว่าเหมือน Wilbur ชนะนะครับ เพราะได้ 45% แต่อย่าลืมว่า Schlatt 2020 กับ Swag 2020 เนี่ยได้รวมกันเป็นคณะรัฐบาลร่วม และโหวตจากการรวมกันคือ 46% นะครับ ในขณะที่ POC 2020 เนี่ยมีอยู่ที่ 45% นะครับ ครั้งนี้เนี่ยความทะนงตนของ Wilbur เนี่ยย้อนกลับเข้าหาตัวเขาเองครับ เจชแลตเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดครับ และเขารู้ว่าต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ทันทีที่เขาได้ตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ย เขาประกาศณตอนนั้นเลยครับว่าเขาจะเนรเทศทอมมี่กับวิลเบอร์ออกจากประเทศครับ ทอมมี่กับวิลเบอร์ก็รีบวิ่งหนีเลยครับ พยายามจะหลบหนี ทอมมี่เนี่ยหนีพ้นครับ แต่วิลเบอร์พลาดท่านะครับ โดนฆ่าตายในตอนนั้น แต่ก็คือยังไม่ตาย เราจะต้องมาพูดถึงเรื่องระบบชีวิตในเซิร์ฟนี้ก่อน เราจะเรียกระบบชีวิตว่า มันจะมี3ชีวิตนะครับ แต่มันจะไม่ใช่3ชีวิตแบบ สมมุติเราสร้างของนู่นนี่นั่นอยู่แล้วแบบตกจากที่สูงตายจะไม่นับการเสียชีวิต การเสียชีวิตเนี่ยต้องเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือแบบต้องเป็นเหตุการณ์ที่สัมพันธ์กับเนื้อเรื่องถึงจะนับเป็นชีวิต ซึ่งเขาจะเรียกว่า canon life โดยคำว่า canon เนี่ยมาจาก canonical หรือแบบเกี่ยวกับเนื้อเรื่องครับ ประมาณนี้ อันนี้คือหลักการ การนับระบบการนับชีวิตนะครับ ก็จะมี3ชีวิต ก็อย่างที่รู้นะครับ ว่าวิลเบอร์เนี่ยเป็นคนก่อตั้งประเทศขึ้นมา ดังนั้นเนี่ยคือตอนก่อตั้งประเทศเนี่ยเขาแยกตัวออกมาจาก Dream SMP ในฐานะมุมมองของ Dream เนี่ยก็ต้องมองว่าเขาเป็นกบฏแห่ง Dream SMP และในตอนนี้เขาก็ได้ถูกเนรเทศออกจากเมืองของตนเอง โดยเจชแลตแล้ว ดังนั้นตอนนี้เนี่ยวิลเบอร์กับทอมมี่เนี่ย ไม่เหลือที่ให้ไปทางกฎหมายแล้วครับ เขาเนี่ยได้ไปหลบหลีกซ่อนตัวในถ้ำที่เจอนะครับ สถานการณ์ของพวกเขาเนี่ยดูแย่มากๆ และดูจะไม่มีทางออกครับ tubbo เพื่อนสนิทสุดของทอมมี่เนี่ยก็ถูกดึงตัวไปโดยเจชแลตให้ไปเป็นมือขวาของเขาครับ ทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องแยกจากกันอย่างเลี่ยงไม่ได้ครับ ฟันดี้ผู้ร่วมก่อตั้งก็ถูกดึงตัวไปทำงานใต้เจชแลตครับ บางทีทางออกที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการยอมรับความพ่ายแพ้หรือเปล่า แต่แล้วแสงสว่างแห่งความหวังก็มาครับ เมื่อ Technoblade Minecraft YouTuber เนี่ย เขาบอกว่าเขาจะเข้าร่วมเซิร์ฟเวอร์มาช่วยทั้งสองคนครับ ทุกคนอาจสงสัยว่าการที่คนเดียวเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปขนาดนั้นหรอ ถ้าเป็นคนปกติก็ใช่ครับ ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก แต่ถ้าเป็น Technoblade ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ Technoblade เนี่ยเป็นเหมือนจอห์นวิกแห่งวงการ Minecraft เลยแล้วกันเราพูดงี้ดีกว่า ทุกคนอาจจะรู้จากเกม Bed War ใช่ไหมครับ Technoblade เนี่ยครองสถิติสูงสุดชนะ Bed War ติดต่อกันในโลกแล้วมั้งครับ ตอนนี้คือ 1,200 เกม แล้วก็ยังเคยชนะการต่อสู้ 4 ต่อ 50 ใน Hunger Game ด้วยครับ โดยทีมเขามีแค่ 4 คนนะ สู้อีก 50 คนชนะ ถ้าเปรียบเทียบ Dream กับ Technoblade เนี่ย ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่า Dream เก่งมาก Dream เนี่ยยังเก่งกว่า Technoblade ในเรื่องของการหลบหลีกและไหวพริบ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการต่อสู้เพียวๆอย่างเดียวใน Technoblade เนี่ยเก่งกว่า Dream ครับ Technoblade นะครับเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของ Anarchist ครับ หรือผู้แข็งแกร่งคือผู้อยู่รอดครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหารเสมอก็เป็นได้ครับ นอกจากนี้เนี่ย Technoblade ยังชื่นชอบในการนองเลือดครับ และการทำลายล้าง ไม่มีใครรู้ครับว่าแรงจูงใจของเขาเนี่ยที่ทำให้เขามาช่วยวิลเบอร์คืออะไรครับ บางทีมันอาจจะเป็นแค่สาเหตุง่ายๆ แบบเขาอยากเห็นบ้านเมืองถูกทำลายล้าง แล้วก็การปฏิรูปและการนองเลือดแค่นั้นก็เป็นได้ครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด sub กันนะครับ ยังไงการกด sub เนี่ยมันก็ฟรีอยู่แล้ว แล้วก็จะเปลี่ยนใจเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมแล้วกันครับงั้นเราไปต่อกันเลยดีกว่า วิลเบอร์ ทอมมี่ และ Technoblade ได้พบหุบเหวใต้ดินครับ เขาเลยได้อาศัยที่นั่นเป็นที่พักพิงชั่วคราว แล้วก็เตรียมอาวุธสำหรับการปฏิวัติครั้งนี้นะครับ โดยเขาได้ตั้งชื่อให้แก่สถานที่ว่าพ็อกโตเปียครับ เมื่อเวลาผ่านไป ฟันดี้และ tubbo ได้แอบมาเยี่ยมวิลเบอร์กับทอมมี่ครับ เขาได้บอกว่าตนไม่ชอบเจชแลตตั้งแต่แรกอยู่แล้ว และขอช่วยเหลือในฐานะสายลับได้ไหม ทำให้ตอนนี้เหมือนว่ากำลังพลเริ่มกลับมาหาวิลเบอร์กันนะครับ ทุกคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงแบบมีแต่คนทรยศชแลตทั้งที่เขาเป็นคนที่ฉลาดและเก่ง แล้วก็มีไหวพริบ ประเด็นคือเขาเผด็จการครับ เขาแลกทุกอย่างเพื่อให้ประเทศเนี่ยเจริญรุ่งเรืองได้ครับ แม้มันจะต้องแลกมาด้วยการหลั่งเลือดของเขาเองหรือเพื่อนพ้องครับ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีแต่แน่นอนว่าไม่มีใครอยากทำงานกับคนที่พร้อมจะโยนเราทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้หรอกใช่ไหมครับ เขาได้เปลี่ยนชื่อประเทศเนี่ยจากเลแมนเบิร์กเนี่ยเป็นแมนเบิร์กครับ แล้วก็ได้ทำลายกำแพงชายแดนลงทั้งหมดครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยไม่มี แบบไม่มีกำแพงระบุชัดเจนแล้วว่าชายแดนของแมนเบิร์กเนี่ยอยู่ตรงไหน dream ที่เดิมทีแบบโอเคกับเลแมนเบิร์กที่เป็นกำแพงแล้วก็แบบระบุเขตเป็นพื้นที่เล็กๆ ก็เริ่มที่จะรู้สึกไม่โอเคกับแมนเบิร์กครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อยๆขยายออกมาเรื่อยๆ แล้วมันไม่มีกำแพงกั้นไว้ รองประธานาธิบดีแควกตี้เนี่ยที่คิดว่าตนจะมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอย่างสันติเนี่ย ก็โดนเจชแลตกดขี่จนแทบไม่มีอำนาจตัดสินใจเป็นของตนเลยครับ ตอนแรกเนี่ยเขามองว่ามันก็โอเคเพราะว่าเจชแลตเนี่ยทำทุกอย่างเพื่อประเทศ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆเขาก็รู้ว่า ไม่ใช่ครับ อาจจะจริงที่เจชแลตทำทุกอย่างเพื่อประเทศ แต่แนวคิดของเขาและการตัดสินใจของสองคนเนี่ยมันขัดแย้งกันมากๆครับ และควากิตี้เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายแพ้เวลาเถียงเสมอ สุดท้ายควากิตี้ก็ได้ขอลาออกจากตำแหน่งและไปเข้าร่วมกับวิลเบอร์ครับ ลองคิดดูครับว่าหากคุณต้องเก็บตัวอยู่ในถ้ำนานๆไม่สามารถออกไปไหนได้และสูญเสียทุกอย่างที่คุณเคยมี นั่นคือวิลเบอร์ในตอนนี้ครับ สภาพจิตของวิลเบอร์เริ่มรับไม่ไหวกับเหตุการณ์ทั้งหมดครับ วิลเบอร์รู้ว่าต่อให้ตนเนี่ยฆ่าเจสแลตหรือว่ายึดเมืองคืนมาได้เนี่ย ตนก็ยังไม่ใช่ผู้นำที่แท้จริงอยู่ดีเพราะตนไม่เคยมาจากการถูกเลือกตั้งโดยประชาชน บางทีแล้วแมนเบิร์กตอนแรกอาจจะดีสุดแล้วก็ได้ ใครเคย ได้ยินเรื่องของการที่มีแฟนคลับฆ่านักร้อง บ้างครับ แล้วพอเราไปแบบดูสาเหตุว่าทำไมแฟนคลับคนนี้ถึงไปฆ่านักร้องเนี่ย สาเหตุของเขาคือเขาชอบนักร้องในตอนแรกมากจนเขาไม่อยากให้มีเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นเนี่ยที่มาเปลี่ยนคนนั้นไปดังนั้นเขาก็เลยขอให้คนนั้นแบบตายไปเลยแล้วก็อยู่ในฐานะความทรงจำดีๆของเขา อาจจะเป็นสาเหตุที่แปลกนะครับ ซึ่งอันนี้คือเหมือนวิลเบอร์ในตอนนี้เลยครับ เขาไม่อยากเห็นเรื่องแมนเบิร์กเปลี่ยนแปลงไปมากกว่านี้แล้วครับ เขาไม่อยากเห็นสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันเป็นผลงานของตนเนี่ยถูกละเลงโดยมือศิลปินของคนอื่น มันไม่สำคัญว่าอีกฝ่ายเป็นศิลปินที่เก่งแค่ไหนจะเป็นคนที่ฉลาดแค่ไหนจะเป็นผู้นำที่ดีแค่ไหน ผลงานของเขา เขาก็ต้องเป็นคนทำหากมันแปดเปื้อนโดยมือคนอื่นแล้วก็ ให้มันหายไปและทิ้งไว้แต่ความทรงจำ ที่ดีจะดีกว่า นั่นคือสิ่งที่เขาคิดครับ และนั่นคือสิ่งที่เขาจะทำครับ เจสแลตได้วางแผนจัดงานเฉลิมฉลองความเป็นประชาธิปไตยครับ เขาได้เชิญเทคโนเบลดไปร่วมงานด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเทคโนเบลดเนี่ยอยู่พวกเดียวกับทอมมี่และวิลเบอร์ และวิลเบอร์ก็ได้ตัดสินใจว่าเขาจะจบทุกอย่างในวันนั้นครับ วิลเบอร์ได้ไปเจรจากับ dream ครับเนื่องจากเขาก็รู้ว่า dream เองก็ไม่พอใจที่เจชแลตทลายกำแพงแล้วก็เริ่มลุกลานที่ดินแห่ง Dream SMP เขาได้บอกแผนแก่ dream ครับ ก็คือเขาจะระเบิดแมนเบิร์กทิ้งทั้งหมดในงานเทศกาลครับ dream และเทคโนเบลดเห็นด้วยกับแผนของเขา เพราะ dream ก็ไม่ได้เสียหายอะไรส่วนเทคโนเบลดก็แค่อยากเห็นทุกอย่างพังทลาย แต่แน่นอนว่าทอมมี่ต้องไม่เห็นด้วยครับเพราะทอมมี่รู้สึกว่าถ้าเรายึดมันคืนได้โดยไม่มีใครต้องเสียเลือดมันก็ดีที่สุดจริงไหมครับ ทอมมี่เนี่ยพยายามจะบอกให้วิลเบอร์คิดดีๆครั้งแต่นั่นก็ดูเหมือนจะไม่เป็นผลครับ และวันเทศกาลก็มาถึงครับ วิลเบอร์ได้ติดตั้งระเบิดจำนวนมหาศาลไว้ใต้เมืองแมนเบิร์กครับและวางแผนว่าจะจุดระเบิดทั้งหมดหลัง tubbo พูดสุนทรพจน์จบนะครับ คือ tubbo ได้รับงานมาจากเจสแลตให้พูดสุนทรพจน์นะครับ จริงๆวิลเบอร์ลึกๆเองก็ยังลังเลครับว่าควรทำยังไงดี เขาเลยบอกให้ tubbo เป็นคนตัดสินใจครับว่าถ้าอยากจะจบทุกอย่างจริงๆเนี่ยตอนจบสุนทรพจน์ให้พูดว่า let the festival begin หรือ แปลว่า เขาเรียกว่าอะไร ขอให้งานเริ่มขึ้นได้ประมาณเนี้ย ซึ่งตอนจบสุนทรพจน์เนี่ย tubbo ก็ได้พูดประโยคนั้นจริงๆครับ วิลเบอร์ก็รีบไปยังห้องจุดระเบิด แต่ก็พบว่าห้องถูกทำลายและสวิตช์ใช้งานไม่ได้ครับ ส่วน tubbo ก็ถูกเจชแลตจับตัวไว้กลางเวทีครับ เจชแลตรู้เรื่องทั้งหมดครับ รู้เรื่องว่า tubbo เป็นสายลับ และอาจจะรู้เรื่องของวิลเบอร์ที่วางแผนจะระเบิดทุกอย่างเลยครับ เจชแลตได้เชิญเทคโนเบลดขึ้นมาบนเวที และบอกให้สังหาร tubbo ต่อหน้าทุกคนครับ เทคโนเบลดไม่มีทางเลือกครับ เพราะว่าอยู่ต่อหน้าแบบทุกคนในงาน แล้วก็แบบต้องตามน้ำเพื่อไม่โดนจับได้ เขาก็ได้ยิงดอกไม้ไฟใส่ tubbo ครับ เสร็จแล้วเขาก็หันไปยิงใส่ทุกคน แล้วก็ใช้จังหวะนั้นรีบชิ่งหนีออกไปนะครับ ซึ่ง tubbo ไม่ได้ตายนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ชีวิตมี 3 ชีวิตนะครับ ก็ยังไม่ต้องตกใจกัน <laughs> ทอมมี่โกรธเทคโนเบลดมากครับ และพอเขาเจอกันอีกทีในถ้ำเนี่ย ก็ยังโกรธมากๆ เทคโนเบลดก็พยายามขอโทษนะครับ และบอกว่ามันไม่มีทางเลือกในตอนนั้น เขาต้องทำจริงๆ ทอมมี่ก็ไม่ยอมรับคำขอโทษ เทคโนเบลดรู้ว่าหากยังอยากแบบทำงานร่วมกันต่อ เราต้องเคลียร์เขาเรียกอะไร conflict อันนี้ให้จบ เพื่อให้งานมันไปได้อย่างราบรื่น เขาได้ถอดชุดเกราะ แล้วก็ลงไปในหลุมกับทอมมี่ครับ อาจจะฟังดูงงๆ แล้วก็ต่อยกันครับ เหมือนแบบให้ทอมมี่ระบายครับ แต่ก็ไม่ใช่เขายอมโดนต่อยอย่างเดียวนะ ก็คือต่อยกันไปต่อยกันมา เป็นหนึ่งในฉากที่เด็ดสุดในซีซั่นนี้เลยแล้วกันครับ เดี๋ยวจะพาไปดูคลิปกันดีกว่า
I'm not doing this for Wilbur. None of this is to do with Wilbur anymore. You betrayed us, Techno. You betrayed us.
I was peer pressured.
It's not, <laughs> you can't just keep saying.
Look, there were like 20 guys that would have like shot me where I stood, all right?
You can literally fly. You keep saying the same bullshit line of.
It wasn't raining! It wasn't raining!
Yes! Yes! Get it out, Tommy. Think of what he did. Think of what he did to Tubbo. Think of what he did. There we go. There we go.
It stays in the pit. Tommy, the thing is, you're using words. But the thing about this world, Tommy, is that the only universal language is violence, and we've had that conversation.
หลังจากเหตุการณ์ทั้งหมด ทอมมี่ tubbo และก็นิกกี้ที่ยังเชื่อว่าเราสามารถยังนำเลอแมนเบิร์กคืนกลับมาได้เนี่ย ก็ได้รวมตัวกันและหาทางแก้ไขเรื่องทั้งหมดครับ ทั้ง 3 ได้ลองไปเปลี่ยนใจวิลเบอร์จนในที่สุดวิลเบอร์ก็ยอมเปลี่ยนใจครับ และนั่นคือสิ่งที่ทุกคนคิด เทคโนเบลดเป็นคนขยันครับ ระหว่างที่ทุกคนมัวแบบทำอย่างอื่นเถียงกันไปเถียงกันมา แบบทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาวางแผนนู่นนี่นั่นกันไปมา สิ่งที่เขาทำคือเตรียมความพร้อมครับ เขาเตรียมอาวุธสำหรับสงครามใหญ่ที่เขารู้ว่ากำลังจะมาถึงอย่างแน่นอน แต่เขาไม่ได้เตรียมแค่ของตนครับ อาวุธของเขานะ่ะมีมานานแล้วมีครบมานานแล้ว แต่เขาเตรียมให้สำหรับทุกคนครับ สุดท้ายทุกคนที่เคยอยู่พวก Jschlatt เนี่ยก็ได้ย้ายมาอยู่ข้างของ Wilbur ครับ เพราะ Jschlatt เป็นคนที่ไม่เคยฟังใคร แล้วก็ไม่มีอะไรการันตีว่าเขาจะโยนเราทิ้งเมื่อไหร่ ไปอยู่กับฝ่ายที่การันตีว่าดูจะชนะสงครามน่าจะดีกว่าจริงไหมครับ แต่ที่แปลกคือคนที่คอยไปช่วยรบแทน Jschlatt ในครั้งนี้กลับเป็น Dream ครับ Dream ที่อยากให้แมนเบิร์กล่มจม กลับไปช่วยผู้นำของแมนเบิร์ก อาจจะฟังดูตลกหรือแปลกนะครับ แต่เรื่องนี้มีเหตุผลครับ แต่ยังจะไม่รู้ในซีซั่นนี้ เราจะไปรู้กันในซีซั่น3นั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนว่าแม้แต่ Dream Team เขาก็ไม่สามารถสู้คนจำนวนมหาศาล อาวุธเลเวลสูงสุด แบบครบทุกคนด้วยนะ เพราะเทคโนเบลเตรียมให้ทุกคน Dream ก็ได้พ่ายแพ้ครับ แล้วก็บอกที่ที่ Jschlatt หนีไปซ่อนตัวครับ ซึ่งที่นั่นก็คือรถตู้ตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับ รถตู้ที่เอาไว้ทำยาครับ ทุกคนก็เจอ Jschlatt ที่กำลังเมาอยู่ แล้วก็พบความจริงว่าพักหลังเขาดื่มหนักมาก เขาก็เริ่มที่จะตวาดใส่ทุกคนก่อนที่จะหยุดชะงักและตายเพราะหัวใจล้มเหลวครับ หลังจากจบสงครามวิลเบอร์ก็ได้ขอสละอำนาจของตนให้แก่ทอมมี่ครับ ทอมมี่บอกว่าตนไม่สามารถรับมันไว้ได้วิลเบอร์เนี่ยดีที่สุดแล้ว แต่วิลเบอร์ก็บอกว่าตนก็ไม่รู้ว่าไม่สามารถเป็นได้ เพราะวิลเบอร์เนี่ย เคยคุยกับเทคโนเบลดครับ เขาคุยกับเทคโนเบลดว่าระบบรัฐบาลมันไม่ดี แต่เขาก็คิดว่าคนที่ไม่เชื่อในระบบเนี่ยก็ไม่สามารถเป็นประธานาธิบดีได้หรอก เรื่องนี้จะทำให้เรารู้นะครับว่าจริงๆสาเหตุที่เทคโนเบลดเนี่ย เข้าร่วมสงครามเนี่ยไม่ใช่เพราะเขาอยากเห็นการทำลายล้างหรืออะไรหรอกครับ เขาเกลียดรัฐบาลครับ แล้วเขาแค่เห็นรัฐบาลอันหนึ่งที่ดูเหมือนจะเผด็จการ เขาก็เลยในฐานะคนที่เกลียดก็ขอสนับสนุนที่จะโค่นมันลงแล้วกัน นั่นคือสาเหตุที่เขาทำเรื่องทั้งหมดครับ หลังจากที่ทุกคนโยนตำแหน่งกันไปมานะครับเราก็ได้ข้อสรุปว่า tubbo เนี่ยจะได้เป็นประธานาธิบดีคนต่อไปครับ tubbo ก็ได้ขึ้นมากล่าวสุนทรพจน์และก็ถูกยอมรับในฐานะประธานาธิบดีคนใหม่ครับ วิลเบอร์เนี่ยได้ขอตัวออกงานไปกลางคันครับ ทั้งที่เป็นงานที่สำคัญมากและเพิ่งได้ชัยชนะมาแท้ๆนะ เขาได้ออกไปที่หลังภูเขา แล้วก็เข้าไปในห้องลับที่มีที่จุดชนวนระเบิดจำนวนมหาศาลครับ เขาเชื่อว่ามันสายไปแล้ว แล้วแมนเบิร์กในอุดมคตินะไม่มีอยู่แล้ว แม้ tubbo จะเป็นประธานาธิบดีที่ดีแค่ไหนเนี่ย และแมนเบิร์กของจริงอ่ะมันได้ตายไปนานแล้ว ก่อนที่จะยื่นมือ เพื่อไปกดปุ่ม วิลเบอร์นายกำลังคิดจะทำอะไรน่ะ เสียงของฟิลซ่าตัวละครใหม่ในเรื่องครับ ซึ่งตัวละครนี้ไม่ใช่ใครแต่เป็นพ่อของวิลเบอร์นั่นเองครับ เป็นพ่อในเนื้อเรื่องนะครับแต่แบบยูทูบเบอร์ไม่ใช่เป็นพ่อลูกกัน เขาได้เข้ามาเตือนห้ามวิลเบอร์ ว่าอย่ากดปุ่มวิลเบอร์ก็ลังเลอย่างหนักว่าควรทำยังไง และในตอนสุดท้ายวิลเบอร์ก็ได้ร้องไห้และพูดว่ามีคนทรยศคนหนึ่งเคยพูดไว้ว่า เรื่องแบบนี้น่ะมันไม่ควรเกิดขึ้นแต่แรกด้วยซ้ำ พร้อมกับกดปุ่มระเบิด เมืองก็ได้ระเบิดและแตกออกเป็นเสียงๆครับ รอยจากการระเบิดเนี่ยทำให้ทุกคนเห็นวิลเบอร์ที่ยืนอยู่กับฟิลซ่าในภูเขาอีกด้านหนึ่งนะครับ วิลเบอร์ได้ยื่นดาบให้พ่อของตน ก่อนที่จะบอกให้เขาเป็นคนจบเรื่องทั้งหมด ฟิลซ่าก็ลังเล แต่ก็ได้จำใจใช้ดาบจ้วงเข้าไปที่ลูกของตนต่อหน้าทุกคนครับ และนี่ก็คือการตาย เพราะนี่เป็นชีวิตสุดท้ายของวิลเบอร์ด้วย แต่หากคิดว่านี่แย่แล้วผิดครับ ก่อนหน้านี้ทุกคนคิดว่าเทคโนเบลดเข้าร่วมเพราะอยากเห็นการทำลายล้าง เปล่าเลย อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้เขาอยากกำจัดรัฐบาล เพราะเราก็ได้ยินจากวิลเบอร์นะครับว่าเขาเกลียดรัฐบาล และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาทนไม่ได้ หลังจากเขาได้ให้อาวุธแก่ทุกคนเพื่อโค่นรัฐบาลเนี่ย ทุกคนกลับดันใช้โอกาสในยึดอำนาจและจัดรัฐบาลชุดใหม่เข้าไปเลย ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เขาน่าจะแบบไม่โอเคด้วยที่สุดจริงไหมเหมือนแบบเราเพิ่งให้อาวุธเพื่อไปโค่นรัฐบาล เสร็จแล้วทุกคนที่ร่วมกันโค่นรัฐบาลก็รวมกลุ่มกันแล้วก็จัดรัฐบาลชุดใหม่ยัดเข้าไปต่อหน้า เขาที่ผลิตอาวุธให้แก่ทุกคน เขาเบื่อที่จะเห็นคนตายเพราะเชื่อว่าตนกำลังทำในสิ่งที่ดี จนได้แบบจนสำเร็จและได้อำนาจมาในมือ แล้วก็ลืมจุดหมายไปตอนแรกเหมือนวิลเบอร์ ที่พยายามที่แบบตอนแรกแค่สร้างเมืองขึ้นมาเพราะว่ารู้สึกว่า dream เนี่ย แบบทำไม่ดีแก่ทุกคนและอยากให้สถานที่นี้เป็นสถานที่แบบที่ทำให้ทุกคนรู้สึกพักผ่อนหย่อนใจรู้สึกดีแล้วก็ได้พยายามแบบพอแบบเหมือนพอมีอำนาจอยู่ในมือก็แบบพยายามจะยึดอำนาจพยายามจะแบบทำการเลือกตั้ง และสุดท้ายเนี่ยก็กลับมาตายอย่างแบบ น่าสงสารเรียกว่าน่าสงสารดีไหมก็ประมาณนั้นดีกว่าครับ ซึ่งเทคโนเบลดเนี่ย จะเป็นคนขอจบวงจรอุบาทนี้เองครับ ทอมมี่ได้พยายามเถียงกับเขาอยู่หลายครั้งครับ เขาก็ได้เล่าเรื่องของธีเซียสให้ทอมมี่ฟังครับ ในตำนานกรีกธีเซียสเนี่ย เป็นฮีโร่ครับ ซึ่ง เขาเนี่ยได้เหมือนแบบยอมสละตัวเข้าไปสู้กับศัตรูแบบทำทุกอย่างแบบ เหมือนแบบทำทุกอย่างที่ฮีโร่ควรทำครับ แต่พอเขาได้กลับมาในเมือง เขาก็ถูกทุกคนขับไล่แล้วก็ถูกเนรเทศแล้วก็ตายอย่างไร้ศักดิ์ศรีครับ พอจบ เรื่องที่เทคโนเบลดเล่าเนี่ยเทคโนเบลดก็ได้พูดขึ้นมากับทอมมี่ว่า แต่ถ้านายอยากเป็นฮีโร่มากนักแล้วก็ จงตายในฐานะฮีโร่ด้วยแล้วกัน ก่อนที่จะอัญเชิญ Wither ทั้งสองตัวมาทำลายเมืองส่วนที่ยังไม่โดนระเบิดนะครับ ทุกคนร่วมกันสู้ Wither นะครับ ก็แน่นอนว่ามันมีแค่2ตัว แล้วก็มีคนหลายคน แล้วก็จบมันลงได้ก็จริง แต่ จะทำให้เห็นว่าเมืองเนี่ยเสียหายไปเยอะมาก เพราะไม่ใช่แค่เป็นแบบแรงระเบิดจากระเบิดของวิลเบอร์ แต่ก็แบบโดน Wither ทำลายล้างไปเยอะมากด้วย ดังนั้น นี่ก็เป็น บทสรุป ของภาคแรกแล้วกันครับ ถ้าจะสรุปก็ เทคโนเบลดก็หายไปครับหลังจากเหตุการณ์นี้ ไม่มีใครพบเห็นเขา tubbo ในฐานะประธานาธิบดีใหม่ ก็ค่อยๆสร้างเมืองจากซากระเบิดนี่แหละ ค่อยๆสร้างขึ้นมาจนเป็นเมืองที่สวยงามครั้งใหม่ แต่เนื้อเรื่องก็ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปในซีซั่น3กันนะครับ
I'm not the hero.
If you want to be a hero, Tommy.
No one's the hero.
Fucking way.
We've got L'Manberg
There's no fucking way.
If you want to be a hero, Tommy, then die like one!
No. No, no, you don't have to do this! Filza! We've got to kill them. We've got to kill them all. Filza, Tubbo, everyone, where are you? Kill them! Tubbo!
You're president of nothing. Your country is gone.
There's no L'Manberg one. There's no Pogtopia one. I won.
ก็เป็นไงบ้างครับซีซั่น2มีความเห็นยังไงหรือแบบ มีตรงไหนที่ผมตกหล่น คือ stream มันยาวมากแล้วก็มันเป็น stream แบบหลายสัปดาห์ต่อกันผมว่าจะตกหล่น หลายเรื่องไปเยอะแล้วก็ยังมี subplot หลายเรื่องที่ยังไม่ได้เล่า subplot ในที่นี้คือแบบ จริงๆฟันดี้ก็เคยทะเลาะกับคนนู้นคนนี้มีการฆ่ากันคนนู้นคนนี้มีการได้อำนาจ ตนนู้นตนนี้หรือมีแบบได้แผ่นเสียงของทอมมี่คืนมาจังหวะไหนเงี้ยจริงๆมีเรื่องเกิดขึ้นหลายอย่างมากเลยแต่ อันนี้คือแบบเอาเนื้อเรื่องเอาแก่นหลักๆมาให้ทุกคนฟังกันก่อนครับเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นสรุปและเป็น part ที่สำคัญที่สุดแต่ก็คำถามที่จะถามนะครับก็คือ ปกติเนี่ยผมจะเขียนบทก่อนครับ แล้วก็พูด รอบนี้ก็เขียนบทก่อนแล้วก็พูดเหมือนกันแต่บทไม่ได้ละเอียดเท่าตอนคลิปแรกครับ แล้วก็จะอาศัยแบบนึกอะไรออกตอนไหนก็จะพูดด้วย ก็เลยอยากถามทุกคนว่าแบบนี้ฟังรู้เรื่องไหมเพราะตัวผู้ทำเองก็ งงๆว่าตัวเองพูดรู้เรื่องอยู่ปะวะแบบประมาณนี้ ก็เลยถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็คอมเมนต์กันไว้ตรงๆได้เลยครับใน คอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็ ถ้าแบบคนฟังไม่รู้เรื่องเยอะผู้ทำก็อาจจะอัดคลิปใหม่อีกรอบ ประมาณนี้ครับ ก็มาถึงจุดนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์นะครับ แล้วก็เป็นไปได้อยากให้ กดแชร์กันด้วยนะครับ เพราะว่า แน่นอนว่าผมรู้สึกว่า Dream SMP เป็นเรื่องที่ดีมากๆ แต่ยังไม่ค่อยมีใครตามในไทย ผมก็เลยทำอันนี้ขึ้นมา เพราะผมอาจจะคิดว่าบางคนอาจจะแบบฟังอังกฤษไม่ออก แล้วด้วยความที่ผมแบบ ฟังอังกฤษออกก็เลยอยาก เขาเรียกอะไร อยากมาทำสรุปให้ทุกคนประมาณนี้นะครับ ดังนั้นก็ใครมีเพื่อนที่แบบอยากแนะนำอันนี้ให้ก็ แชร์นี้ให้ก็โอเคมั้งครับ ถามว่า ผมไม่รู้ว่าจะเป็น first impression ที่ดีไหมนะ คลิปผม แต่ก็ จะค่อยๆทำให้ Dream SMP แบบเป็นที่รู้จักในไทยมากขึ้นไปแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจช่วยด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม แชร์ ทำอะไรก็ได้ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ